เลอรสและก๋วยจั๊บ ลงทุน สามร้อย ขายต่อ หกร้อยยี่สิบ ในชุดประกอบด้วยก๋วยเตี๋ยวเลอรสหกซอง และก๋วยจั๊บคละรสจำนวน หก ซอง ขายปลีกซองละ สามสิบห้า บาท massage oil จำนวน สอง ขวด ขายปลีกขวดละ หนึ่งร้อย บาท รับสินค้าเซตละ สิบสี่ ชิ้น สะสมครบ สาม เซต รับเซรั่มบำรุงผิวหน้าธีรดาจำนวน หนึ่ง ขวด มูลค่า ห้าร้อย บาทฟรี คลิกสั่งซื้อผ่านร้านออนไลน์ของบริษัทได้เลย ยุคนี้ต้องโปรนี้เลย ไม่จมทุน ไม่เสี่ยง ไม่เสียหาย ลงทุน สามร้อย บาท หมุนหลายๆรอบต่อเดือน สินค้ายุบลงครึ่งหนึ่งค่อยสั่งเพิ่มเข้ามาใหม่ โปรสาม สามร้อย อาร์ หกร้อยยี่สิบ เลอรสและก๋วยจั๊บ ลงทุน สามร้อย ขายต่อ หกร้อยยี่สิบ ในชุดประกอบด้วยก๋วยเตี๋ยวเลอรสหกซอง และก๋วยจั๊บคละรสจำนวน หก ซอง ขายปลีกซองละ สามสิบห้า บาท massage oil จำนวน สอง ขวด ขายปลีกขวดละ หนึ่งร้อย บาท รับสินค้าเซตละ สิบสี่ ชิ้น สะสมครบ สาม เซต รับเซรั่มบำรุงผิวหน้าธีรดาจำนวน หนึ่ง ขวด มูลค่า ห้าร้อย บาทฟรี คลิกสั่งซื้อผ่านร้านออนไลน์ของบริษัทได้เลย คุ้มทั้งธุรกิจ และยังเป็นแหล่งอาหารสำรอง หิวเมื่อไหร่ต้มทานได้ทันที